สวัสดีค่ะต้นหลิวอยู่ที่งาน Motor Expo ค่ะ และเราก็อยู่กับบูธรถยนต์จากทาง Audi ค่ะ ซึ่งงาน Motor Expo นะคะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกาค่ะ ถึงวันที่ 11 ธันวานี้ เผื่อใครนะคะกำลังอยากได้รถยนต์จากทาง Audi ค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้นหลิวจะพาไปดูค่ะ ว่าในบูธของเรามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามมาค่ะ เริ่มกันที่รถ EV ค่ะ นวัตกรรมแห่งอนาคตที่ยั่งยืน Audi e-tron ค่ะ รถพลังงานไฟฟ้า 100% รวมถึง Plug-in Hybrid TFSIe ให้ความแรงที่มากขึ้น มาพร้อมกับความประหยัดที่มากกว่า และยังคงเป็นรถที่ขับสนุกสมรรถนะยอดเยี่ยมด้วยค่ะ สำหรับรถ Plug-in Hybrid TFSIe ที่มีในงานมีหลายรุ่นเลยค่ะ Q5 Q7 Q8 A7 และ A8L ค่ะ มาดูอีกฝั่งกันบ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะต้นหลิวอยู่กับตระกูล RS ค่ะ ด้านนี้เลย ด้านนี้ด้วยนะคะ กับ Audi Sport ค่ะ High Performance Model ใครอยากได้รถที่มีความดุดัน ความเร้าใจ ขับสนุกและสปอร์ตพรีเมียม ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ RS e-tron GT RS4 RS5 TTRS และ RSQ8 ค่ะ มาถึงรุ่นฮอตฮิตกันบ้างค่ะ ซึ่งในงาน Motor Expo นะคะ ทางบูธ Audi มีมาให้เลือกทุกรุ่นเลยค่ะ A4 A5 TT และ Q3 ถ้าพูดถึงเรื่องของความ unique ดีไซน์ที่โดดเด่น คุณภาพมาตรฐานเยอรมัน เทคโนโลยีล้ำสมัย ความปลอดภัยกับระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะ Quattro ที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง After Sale Service ที่ทาง Audi มอบให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Audi Protection การรับประกันตัวรถ 5 ปี และ 8 ปีสำหรับแบตเตอรี่ในรถ TFSIe และ e-tron บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ยาวนานถึง 5 ปีค่ะ และสำหรับแคมเปญสุดพิเศษในงาน ดาวน์0บาท ดอกเบี้ย 0% หรือดอกเบี้ย 0% ยาวนานถึง 6 ปี หรือเลือกรับฟรีประกันภัยชั้น 1 ยาวนานถึง 5 ปีเลยค่ะ มาถึงโซน Audi Collection กันบ้างค่ะ โซนนี้ต้นหลิวชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามีสินค้าให้ช้อปปิ้งหลากหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะดูสินค้า นี่ค่ะ มีป้าย discount 50% ด้วย ใครเป็นแฟนคลับของทาง Audi นะคะ เสื้อยืดก็มีค่ะ เสื้อโปโลก็มี กระเป๋าเป้ กระเป๋าสะพาย สินค้ามีเยอะมากๆเลย แวะมาดูกันได้นะคะ หลังจากที่ดูคลิปกันจบแล้วค่ะ ถ้าคุณอยากได้รถยนต์จากทาง Audi เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่งาน Motor Expo ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกาถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ค่ะ Challenger 2 นะคะ มีแคมเปญต้อนรับสิ้นปีนี้ด้วยค่ะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ